สวัสดีค่ะคุณครูที่อยู่โรงเรียนปลายทางเด็กๆที่น่ารักของครูจิมมี่ทั่วประเทศเลยนะคะรวมทั้งต้นทางด้วยวันนี้ต้นทางเป็นคิวของป .3/3 นะคะคุณครูสังเกตเมื่อเช้านี้ ตอนเข้าแถว ส่วนมากแล้วสวมเสื้อกันหนาวเนื่องจากว่าอากาศ หนาวมากนะคะ หนาวมากของหัวหินเนี่ยก็ยังไม่เท่าทางเหนือทางภาคเหนือนะคะแถวเชียงใหม่เชียงราย ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุบลราชธานีสกลนครนครพนม มุกดาหาร อะไรอ่ะหนองคาย หนาวอากาศจะเย็นมาก มีนักเรียนบางคนเอาฟังหันหน้ามา มองครูคนสวย ไม่ยอมสวมเสื้อกันหนาว ที่โรงเรียนปลายทางมีไหม น่าจะมี ไม่มีเสื้อกันหนาวเหรอเป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ว่ามันจะตัวเก่าอยู่ที่บ้าน เราเคย เมื่อปีกายเราก็ใส่ปีโน่นเราก็ใส่บางทีเสื้อกันหนาวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้เนี่ย จะตัวใหญ่จะไม่ซื้อตัวเล็กๆอย่างนี้หรอกไม่ใช่นะคะจะซื้อตัวใหญ่แล้วก็ สวมได้หลายปีไหม ได้หลายปี แล้วก็พอสวมได้หลายปีบางคนบอกว่าอุ้ยมันเก่าไม่อยากใส่ละ อายเพื่อน มีป่ะ ไม่มีนะคะคุณครูอยากให้สวมเสื้อกันหนาวมาโรงเรียนตอนเช้าเนี่ยบางคนอยู่ถึงนู่นชะอำนะคะ สวมเสื้อมากว่าจะถึงโรงเรียนเนี่ยนั่งรถนานไหม นานกว่าจะถึงโรงเรียนและน้องต้องตื่นแต่เช้าด้วยนะคะปลายทางก็เหมือนกันรักษาสุขภาพให้มากๆ อ้าว พูดอีกเรื่องหนึ่ง อยากฟังไหม อยากฟังหันหน้ามา หันยัง ปลายทางหันยัง วันนี้คุณครู วัฒนาไม่มาเนื่องจากว่าพาน้องการเนี่ยไปหาหมอหาคุณหมอที่ ราชบุรีถ้าไปราชบุรีเนี่ยแสดงว่า คือน้อง <laughs> ไม่ใช่ป่วยนะคือ ท้องเสีย <laughs> จะพูดว่าอึก็น่าเกลียด <laughs> ท้องเสียนะคะคุณครูเลยอยากบอกน้องว่า เวลารับประทานอาหารถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าหนาวฤดูหนาวอะไรก็ตามแต่อย่าตามใจปาก เห็นอะไรอร่อยอร่อยข้างถนนซื้อเลย นักเรียนทราบไหมว่าวิธีกรรมวิธีเขาทำสะอาดหรือเปล่า จะเท่าฝีมือคุณแม่ที่ทำที่บ้านไหม ไม่เท่าเพราะฉะนั้นน้องอย่ารับประทานอะไรที่ แบบ ไม่ระวังอ่ะนะคะ คุณครูเคยมีเพื่อนคนหนึ่งไม่ใช่เพื่อนหรอกเป็นเพื่อนของคุณแม่ ท้องเสีย นะคะ ท้องเสียเดินเข้าห้องน้ำวันละหลายสิบรอบเลยอ่ะ คือคนเราเนี่ยถ้าท้องเสียเนี่ยต้องรีบบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะแค่3เดินเข้าห้องน้ำ3ครั้งนี่มันก็แย่แล้วนะเพราะว่าอะไรลักษณะ หมอจะถามเลยว่า เข้าห้องน้ำมากี่ครั้งแล้ว นะคะถ้าไปหาหมอนะ แต่คนเนี้ยเขาแบบว่าคิดว่าไม่เป็นอะไรมาก แต่พอกลางดึก ช็อกเนื่องจากว่าน้ำในร่างกายออกเยอะ นะคะคนที่ถ่ายอุจจาระเหลวเนี่ยน้ำในร่างกายเนี่ยจะออกเยอะพอเสร็จแล้ว พอไปถึงหมอปรากฏว่า นั่นแล้ว <laughs> ไม่อยากพูดสายหน้าช่วยไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากเป็นอุทาหรณ์ให้น้องไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เจ็บไข้ได้ป่วยรีบบอกใครคะ คุณพ่อคุณแม่ถ้ามีน้องเล็กๆเราเห็นน้องเล็กๆผิดปกติก็ต้องบอกใครคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ต้องว่าคนหรอก นะคะแม้แต่สัตว์เลี้ยงของเราถ้ามันป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยบ้านใครเลี้ยงสุนัข มีไหม หลายคนชอบเลี้ยงสุนัขบ้านใครเลี้ยงแมว ก็ต้องเอามันไปฉีดยาตามที่หมอกำหนดแล้วก็ดูแลมันอย่างดีถ้านักเรียนดูแลไม่ดีที่เลี้ยงทิ้งๆขว้างๆ บาปนะ คนที่เอาแมวเอาสุนัขไปปล่อยที่วัดเนี่ยบาป จริงๆนะคะเอาละจบเรื่องนี้ก็ขอให้น้องการร้านของคุณครูจิมมี่หายเร็วๆเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวก็กลับแล้วล่ะค่ะคงไม่เป็นไม่มากหรอกนะคะ ขอขอบพระคุณโรงเรียนบ้านหัวโตกตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์วันนั้นมาเยี่ยมโรงเรียนปลายทางแล้วก็ฝากมะขามหวานมาเชื่อไหมว่ามะขามหวานนะ ทำงานไปด้วยแล้วก็ล้วงแล้วก็กินไปด้วยกิน หวานอร่อยนะคะชิมยัง ใครว่ายัง อย่า ห้องนี้ชิมไปแล้วนะคะขอบพระคุณ คุณครูแล้วก็เด็กๆเป็นฝีมือเห็นคุณครูว่าเป็นฝีมือของน้องนะปีนขึ้นต้นมะขามระวังหน่อยนะระวังหน่อยปีนขึ้นต้นมะขามแล้วก็เอา ไม่ใช่กะละมังเขาเรียกอะไรอ่ะกรรไกรปากนกแก้วอ่ะเขาเรียกไปตัดทีละ อันน่ะ เขาเรียกทีละฝักแหมทีละอันทีละฝักทีละฝักเขาเรียกมะขามนี่เรียกเป็นฝักลักษณะนามลงมาเชื่อไหมไม่มีช้ำเลยคือถ้าเผื่อว่าขึ้นไปแล้วเขย่าเขย่าเขย่าเป็นไงคะ ตกลงมาแตกหมดแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณครู ชำนาญ มานพ นะคะ ที่ฝาก ขนม อร่อยอร่อยจากสุโขทัยมาให้ทานคุณครูน่ารักมากนะคะทุกๆครั้งเลยเห็นคุณครูจิมมี่ผอมเปล่าลดลงน้ำหนักลด4 กิโล สวยขึ้นเปล่า สวยขึ้นแต่ขาเดี้ยงเอาละไปพบกับ I Love Math ดีกว่าค่ะ